เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นด้วยข่าวดีๆนะครับกับในส่วนของภารกิจสำคัญนะครับที่กองทัพอากาศจับมือกับสภากาชาดไทย และก็สมาชิกนะครับหน่วยฝึกบินพลเรือนของกองทัพอากาศฝูงบิน 604 ได้นำดวงใจหัวใจดวงที่ 133 โบยบินจากขอนแก่นมาสู่ความหวังนะครับให้กับการต่อชีวิตใหม่อย่างปลอดภัยและทันท่วงทีครับ
ใช่ครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ครับกองทัพอากาศโดยศูนย์ประสานงานเครือข่ายกำลังพลสำรองเพื่อความมั่นคง ได้ร่วมภารกิจนะครับกับศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยนะครับทำภารกิจขนส่งหัวใจดวงที่ 133 จากจังหวัดขอนแก่นนะครับสู่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติอย่างปลอดภัยและทันเวลาเพื่อใช้ในการปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยที่รอคอยโอกาสในการมีชีวิตใหม่ครับ
ครับ ครับภารกิจครั้งนี้ครับคุณผู้ชมฟังตามภาพที่เราเห็นจะเห็นภาพเครื่องบินเจ็ต
ครับ
นะครับทันสมัยเลยนะครับซึ่งนะครับเป็นภารกิจที่ดำเนินการด้วยความทุ่มเทและประสานพลังจากหลายภาคส่วนโดยใช้อากาศยานส่วนตัวนะครับของสมาชิกเครือข่ายกำลังพลสำรองเพื่อความมั่นคงของกองทัพอากาศก็คือคุณพงษ์ชัยอมตานนท์นะครับสมาชิกหน่วยฝึกการบินพลเรือนฝูงบิน
ครับ
604 หรือเรารู้จักกันคือซันนี่นะของกองทัพอากาศนะครับซึ่งบินด่วนจากขอนแก่นสู่กองบิน
ครับผม
6 พร้อมด้วยหัวใจแห่งความหวังครับ
ครับผมก็เบื้องหลังภารกิจแห่งชีวิตนี้นะครับก็คือการเคลื่อนย้ายหัวใจดวงสำคัญเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วและราบรื่นนะครับด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับอาทิการประสานงานระหว่างศูนย์ประสานงานเครือข่ายกำลังพลสำรองนะครับเพื่อความมั่นคงกับศูนย์รับบริจาคอวัยวะของสภากาชาดไทยนะครับและยังมีทีมแพทย์พยาบาลผู้เชี่ยวชาญเนี่ยที่เตรียมพร้อมตลอดการเดินทาง
ครับยังมีการสนับสนุนภาคพื้นอย่างเต็มกำลังจากพี่ๆเจ้าที่จากกองบิน
นะครับ
6มีเจ้าที่สารวัตรทหารอากาศเจ้าที่ตำรวจพี่ๆตำรวจจราจรตำรวจโครงการ
ครับ
ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริที่อำนวยความสะดวกทุกจุดสำคัญในการที่ขบวนผ่านนะ
ใช่ครับก็เป็นไปตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนากุลในการสนับสนุนกำลังพลยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีเพื่อบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ
ครับเพราะว่าทุกนาทีมีค่าทุกการประสานคือชีวิตครับนะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราอยากจะเล่าให้ฟังเห็นถึงความสำคัญของ
คือชีวิตครับ ครับ
กำลังพลสำรองกองทัพอากาศ
ใช่ครับ
หนึ่งในนั้นคือกลุ่มพี่ๆที่มาเป็นนักบินหน่วยฝึกบินพลเรือนของกองทัพอากาศ
ครับ
ฝูงบิน 604 นะครับหรือเรารู้จักคอสายคือซันนี่
ใช่ครับผม
นะครับก็ต้องบอกว่าโอ้ชื่นชมด้วยหัวใจจริงๆนะครับนะแล้วก็ท่านนะครับพงษ์ชัยเนี่ยนะครับถือว่าเป็นศิษย์การบินที่ขยัน
ครับ ครับ
นะครับเรียนหนังสือเนี่ยตั้งใจมากนั่งแถวหน้าเลยนะ
<laughs> ครับผม
แล้วก็มีจิตใจอบอ้อมอารีและมีความเมตตาอย่างมากนะครับก็ถือว่าเป็นแบบอย่างนะฮะในการทำความดีของใครกันได้หลายคน
ใช่ครับผม
ครับ